อำเภอสังขะตรงข้ามที่เห็นอยู่วัดหลวงพ่ออุตตมะ สะพาน ไม้ที่ยาวที่สุดสะพานมอญขาดอยู่นะครับขณะนี้ สะพานมอญ เนี่ยสันเขื่อน นี่คือในแม่น้ำนะครับเขียวชอุ่ม เขียวนะครับมีเรือผ่านมานะฮะ เราอยู่ใน น้ำของเขื่อนวชิราลงกรณ์ ทางนี้เป็นสามเหลี่ยมฝั่งตรงข้ามที่เห็นฝั่งที่เห็นที่ถ่ายณเวลานี้ อำเภอสังขะวัดหลวงพ่ออุตตมะวังวิเวการามนี่คือสะพานไม้นะครับ ยังซ่อมเสร็จที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สะพานนะครับเดี๋ยวจะซูม ซูมนะครับ ซูมด้วยซูมด้วย เนี่ยสะพานไม้ สะพานไม้นะครับ อืมที่ท่านเห็นอยู่เวลานี้นะครับ นี่แม่น้ำเขียวในทริปครับ กับท่านพินิจกุลวณิช ท่านพินิจนะครับ ท่านพินิจ เนี่ยท่านพินิจใส่แว่นนะครับ นี่ครอบครัวนะครับครอบครัวกุลวณิช กำลังนั่งทับรับประทานอาหาร พักผ่อน เนี่ยลูกๆหลานๆส่วนที่เหลือ จะให้ดูอีกครั้งนะครับ สะพานไม้เดี๋ยวเราจะข้ามไปวัดหลวงพ่ออุตตมะกัน เนี่ยฮะเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูที ครับ ครับผม